ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีในช่วงเช้าๆนะครับ ก็ พบกันในช่วงเช้านะครับกับ การหาหมายตีปลาช่อนข้างทางนะครับ
หมายอย่างสวยเลย
หมายสวยๆเลยนะครับ วันนี้ผมพาเข้ามาในจังหวัด
ข้างทางครับ ต้องรอ
นครปฐมนะครับ กับบ้านแพ้วนะครับ ก็ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
กัดแล้วครับ กัดแล้วโอ้โหน้ำบานเลย กัดแล้วนี่ครับวิ่งแล้วครับ วิ่งอยู่ครับ มุดด้วย ใหญ่ด้วย ใช่ครับใหญ่ใหญ่มาก โหไซโลอ่ะ ดูดิ หู ยังใหญ่อ่ะ
ใหญ่เลยดำปีเลย
หูดำปีเลยลุง หูวัดปุ๊บมันมุดลากมะพร้าวเลยเมื่อกี้
ไอ้นั่นตรงนั้นมันมีต้นมะพร้าวก็ตัด ลงไปทางมะพร้าว
โอ้ย หูตัวเบลอเลย
คุ้มแล้วตัวนี้มันเนาะ
หูไซโลเลยนะ
ตัวแรกเลย
โอ้
อมมิดเบ็ดเลยโอ้ถ้าอ้วนอีกหน่อยอะโลกว่าเนี่ย
โห โลกว่าแน่เนี่ย
ไม่ค่อยอ้วน
โอ้ โห สุดยอดแล้วนี่ ใจเต้นเลย
ใหญ่เต้เลย
ใจเต้นเลย
นานๆเจอตัวใหญ่ที ตีกันทุกวันนะ แล้วแต่ดวงคนอ่ะ
แล้วแต่ดวงครับ
แล้วแต่ดวง
แล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่เบ็ดใครเบ็ดมันนะเนาะ
ครับมาแล้วครับ
โอ้
ยังใหญ่เลย
ใช่อย่างที่
ผมไม่กล้าจับปากเลยคือมันใหญ่จริงๆ
เดี๋ยวมันงับมือ เฮ้ยผมมี gripper นี่หว่า
โอ้โหดิครับ ช่อนใหญ่ริมทางครับ ตัวใหญ่มากเลย นี่ครับกัดเหยื่อยางลุงแซมนะครับตีไงก็แดกครับ โหสุดคออีกแล้วครับนี่ครับ หนอนยางหางโบกเหยื่อยางลุงแซมครับโหช่อนใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ หมายก็ครับเป็นหมายแหน่นะครับนี่ครับ สวยมากครับตีไล่ๆดูกัดครับ เรียบร้อยเลย นี่เลยครับ โหสุดยอดแล้ว เข้าเหงือกปะวะ แล้วพลิกยังไง ตัวนี้เดี๋ยว ใครสนใจสั่งซื้อเหยื่อนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาที่ Facebook ที่ผมขึ้นไว้ข้างๆนะครับเนี่ยครับ กับผลงานเหยื่อยางลุงแซมครับตีไงก็แดกครับ เดี๋ยวเรา ลุยกันต่อเลยครับ ผมไม่ขอ สกิปเข้าไปครับ เพื่อมีตัวครับ โอ้ใต้ทางเดินสวยมากครับไม่มีกัด ใต้ทางเดินโคตรสวยเลยครับ ดันไม่มีตัวกัดครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวย้ายไปดูที่อื่นครับ พวกนี้ไม่อยู่มุมอาบน้ำมันจะอยู่มุมอาบน้ำ เนี่ย
อันไง โดนแล้ว
โดน มี
จะโดนเหรอ เดินไปเลยนะไปเดิน
มุดว่ะนะพล มุดว่ะ
นี่ก็ลงน้ำ
มุดว่ะ ใหญ่ด้วย ช่อนใหญ่ ช่อนใหญ่เลย
ต้องยกแล้วมั้ง โอ้ย
ไซโลอีกแล้วครับผม
เย็ดโด
ไซโลอีกแล้วครับผม
ถือกล้อง
ครับครับ โอ้ย กว่าจะได้แต่ละตัวนะ ของนี้ก็
สุดๆเนี่ย
เอาเรื่องนะ อุ้ย
หุยหุยหุยระวัง
วิ่งมากัดมับเลย
เออเห็นเยอะ ใหญ่ใหญ่ ระวัง
นี่ครับดูไซส์ครับ โหไซส์ใหญ่เลยนะพล นี่ครับยาวด้วยครับ นี่เลยกัดหนอนยางลุงแซมครับนี่ครับ หนอนหางโบกเหยื่อยางลุงแซมนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อที่ Facebook ที่ผมขึ้นไว้ข้างๆได้นะครับนะครับ
อะไรครับ
วันนี้เอาสตีทมาตีครับหมาน เอ้ยทำไมนี่ เป็นไง เถอะ โอ้ใหญ่จริง
หมายก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยจะใช้ผักบุ้งนี่
กดก่อน
ปั๊บเข้าไปเลยครับนี่ ตีลากล้อมาครับ พุ่งออกมากัดตุ๊บ มา นี่นาโอมครับ นี่ ครับ สวยเลยครับ โลแน่นอน
โลแน่ๆ
โอเคครับไป ฝากไปด้วยครับ หนอนยางหางโบกครับเหยื่อยางแซมครับตีไงก็ได้ครับ ครับฝากผลงานไปด้วยครับ
นี่หมายมหาชนเลยนะเนี่ย โหกว่าจะควานเจอ กว่าจะควานเจอนะ
ในเบนซ์อ่ะ
หุยกัดแล้วโอ้โห นี่โอ้ย มีไซส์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  อยู่ กระสงกระสงนี่ กระสงกระสงเหยื่อยางลุงแซมครับ วิ่งมากัดจุ๊บ วิ่งมากัดเต็มข้างปากเลย นะครับ ผลงานเหยื่อยางลุงแซมครับ ปลากระสงครับนะครับ เข้าข้างแก้มครับอุ้ย รอดครับ นี่ครับ โอ้ไซส์พอใช้ได้ครับ กระสงข้างทางบ้านแพ้วนะครับ นี่เลย ตัวนี้เดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับเดี๋ยวเราตีกันต่อครับ ให้น้าใบเก็บครับไป โอ้ตัวสวยนะอ๋อ
เหมือนจะได้กินกระสงแล้วว่ะอยากรู้เนื้อกระสงเป็นไง
นูน
เนี่ยถึงเออเนี่ยไปตรงนั้นแหละออกมาหน่อยนึงอ่ะเมื่อกี้มันถึงแล้ว
อุ้ยกัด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 
โดนแล้วโดนแล้ว
โดนแล้วโดนแล้ว เอาสักไกลเลยโอ้โห นู่นน่ะระยะแม่ง30 กว่าเมตรอะ ช่อนปล็อก
เพราะผมเห็นแล้วว่ามันกัดเนี่ยแล้วบอกให้เว้นตีถึงไงวะแล้วออกมานิดนึงบอกอยู่นั่นแหละ
<laughs> ช่อนปล็อกกัดเหยื่อยางลุงแซมครับ
ใครว่าสาย street แม่งไม่ต้องการตีไกลวะ
<laughs> โหถึงนู่นเลยนะ มี40 เมตรอ่ะ
ไอ้40 ปลายอ่ะ
ตีไม่ถึงแค่ปลายเสา
เออ ตีถึงลอกสตีตีถึงอยู่แล้ว
แม่ง
นะครับเรียบร้อยครับไปปลดก่อนครับนี่ครับเหยื่อยางลุงแซมครับตียังไงก็แดกครับ
ผมว่ามีใต้บ้านใต้บ้านอย่างเงี้ย
มีแล้วนั่นแหละขยี้จนมันออกมา เอาวางไว้นี่ก่อน โอ้ชะโดป๊อกทั้งนั้น เรียบร้อยชะโดป๊อกอีกตัวหนึ่งแล้วครับ โอ้ ชะโดป๊อกครับ นี่ครับชะโดป๊อกกัดเหยื่อยางลุงแซมนะครับ นี่ครับ ไปเดี๋ยวตีกันต่อเลยครับนะครับเหยื่อยางลุงแซมครับตียังไงก็แดกครับ เฮ้ยของน้าอมกัด อุ้ยนี่ไงอุ้ยน้าอมไซส์สวยไซส์สวย เรียบร้อยของน้าอม มาแล้ว เรียบร้อยครับนี่ครับผลงานเหยื่อยางลุงแซมครับ
เฮ้ยได้แล้วไหม
โอ้โหหมานหมานหมานไปครับสุดยอดสุดยอด กัดเฉย
อยู่ยางแซม
สุดยอดครับไป เดี๋ยวเราตีกันต่อเลยครับ
ครับผม
หมายสวยสวยน้ำตื้นเอาตะไบได้แล้ว เฮ้ยนี่ครับผลงานเหยื่อยางลุงแซม เป็นไง เรียบร้อยสวยงามนี่เลยนี่เลย สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เออ
กัดเลยนี่ไงนี่ไง เรียบร้อยครับ ผลงานเหยื่อยางลุงแซมครับ หนอนหางโบกนะครับ ช่อนไซส์แว้นเลย นี่ครับ หยอดเข้าไป ผมทอยเข้าไปตรงที่มันเป็นนะครับ เหมือนเป็นท่อหรือเป็นอะไรสักอย่างนะครับ ลงปุ๊บกัดเลยนะครับ ช่อนไซป๊อกครับกัดเหยื่อยางลุงแซมครับตียังไงก็แดกครับนะครับ ไปเดี๋ยวปลดปลาแล้วตีกันต่อเลยครับ ครับสำหรับทริปวันนี้นะครับก็ถือว่าได้ปลาช่อนไซส์ใหญ่ไป2ตัวนะครับที่เหลือมันก็จะเป็น ปลาไซส์แว้นๆหน่อยนะครับนะครับ ก็ทริปนี้ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะครับเหยื่อยางลุงแซมครับตียังไงก็แดกครับ ก็ไว้พบกันใหม่ในทริปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ